ผมหาบ้านครับ ฉีดวัคซีนแล้วครับ พร้อมย้ายบ้านครับ ครับ ผมกินข้าวอิ่มครับแล้วง่วงนอนครับ ผมง่วงนอนใช่ไหมครับ เด็กอ้วนง่วงนอนเหรอครับ ผมง่วงนอนเหรอครับ เดี๋ยวแม่ให้ไปนอนนะ โดนกวนนะคะ โดนกวนนะคะ ให้เดินลูกเดิน น้องตัวใหญ่นะคะ อ้วนแล้วนะคะ กินเก่งมากเลย กินเก่งมากเลยเหรอลูก ผมกินเก่งมากเหรอครับ